อีกหนึ่งอันที่จะพามาติดตามก็คือใครติดยายกมือขึ้น
อืม
ปัตตานีคืนคนดีสู่สังคมเป็นชื่อกิจกรรมนะคะโดยจังหวัดปัตตานีค่ะเขาเดินหน้ารณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดใครติดยายกมือขึ้นปัตตานีคืนคนดีสู่สังคมเตรียมพร้อมก่อนกลับคืนสู่ครอบครัวและก็ชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ
ที่ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดปัตตานีที่ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนายชัยพรนิยมแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดปัตตานีกิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นปัตตานีคืนคนดีสู่สังคมพร้อมมอบประกาศเกียรติบัตรแก่ครูฝึกและก็ผู้เข้าร่วมโครงการทางนี้ค่ะศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดปัตตานีก็ได้ดำเนินโครงการนี้โดยใช้ศูนย์พักคอยผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจังหวัดปัตตานีกลุ่มกลุ่ม สี่ เป็นกลไกสำคัญในการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดให้ได้รับการฟื้นฟูสุขภาพกายและใจอย่างเป็นระบบพร้อมเตรียมความพร้อมก่อนกลับคืนสู่ครอบครัวและก็สังคมกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้ผ่านการบำบัดรักษาจากสถานพยาบาลผู้ผ่านกระบวนการ ซี บี ที เอ็กซ์ ผู้สมัครใจจากชุมชนและก็ผู้ผ่านโครงการชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนครอบคลุมทั้งสิบสองอำเภอของจังหวัดปัตตานีค่ะ
โอกาสนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้กล่าวให้โอวาทว่าการบำบัดแล้วก็การฟื้นฟูไม่ใช่จุดสิ้นสุดค่ะแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่แม้การกลับคืนสู่สังคมอาจจะเผชิญกับอุปสรรคมากนะคะแต่ว่าด้วยความรู้ทักษะแล้วก็กำลังใจที่ได้รับจากโครงการก็เชื่อมั่นว่าผู้เข้าร่วมทุกคนจะสามารถก้าวผ่านความท้าทายนี้ไปได้พร้อมกับเน้นย้ำว่าครอบครัวและสังคมก็ยังคงเป็นพลังสำคัญในการสนับสนุนให้ทุกคนดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าแล้วก็ยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ